บ้านฝรั่งเนื้อที่หนึ่งไร่กว่านะครับ ด้านหน้าติดถนนใหญ่ สามห้องนอน ด้านในตกแต่งไว้ครบ สามล้านสามแสนบาทเท่านั้น บ้านของชาวต่างชาตินะครับ ตอนนี้เจ้าของนั้นไม่ได้อยู่นะฮะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ต่างประเทศก็เลยเปิดขายนะครับ เนื้อที่ หนึ่งไร่ห้าสิบห้า ตารางวา ล้อมรั้วไว้ทั้งสี่ด้านเลยนะครับคุณผู้ชม ลักษณะของบ้านนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะ จะปลูกชิดกับด้านขวาของตัวที่ดินนะ ถ้าเราหันจาก ด้านหน้าเข้ามานะครับ บ้านก็เป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูงนะฮะ ตัวที่ดินด้านหน้าติดกับถนนใหญ่นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับมีแผนที่จะขยายเป็นสี่เลนด้วยนะครับ แล้วก็ความเจริญนั้นก็มาถึงแล้วนะครับ ข้างเคียงมีชุมชนนะครับ มีเพื่อนบ้านเต็มพื้นที่เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวพื้นที่นั้นมีปลูกพวกไม้ผลไว้เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่เหลือๆนะฮะ เป็นลานบริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ โครงสร้างแข็งแรงนะฮะคุณผู้ชม ตัวบ้านนั้นสภาพใหม่อยู่นะฮะ แล้วก็ภายในนั้นตกแต่งไว้พร้อมเข้าอยู่เลยนะครับรูปร่างที่ดินหน้าตาจะประมาณนี้นะฮะ เอกสารสิทธิ์มีทั้งหมด สามโฉนดนะครับ หนึ่งไร่ห้าสิบห้า ตารางวาด้วยกันนะ ด้านหน้าก็จะเป็นรั้วสแตนเลสนะครับ ส่วนด้านข้างเป็นรั้วปูนนะฮะ มีรั้วรอบขอบชิดเพื่อนบ้านดีนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งนะครับ อยู่ในเขตของอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ จากที่นี่ไปเชียงรายประมาณ หกสิบ กิโลนะครับ หรือถ้าจากตัวอำเภอพานขึ้นมาถึงตรงนี้ก็ประมาณสัก สิบ กิโลได้นะครับ สิบ หน่อยๆนะ การเดินทางนั้นสะดวกนะครับ ในตัวของอำเภอนั้นมีตลาดใหญ่ๆ มีแหล่งจับจ่ายใช้สอยทุกอย่างไว้ครบนะครับ แล้วก็โซนนี้มีบ้านที่เขาปลูกพวกพืชผักออร์แกนิกนะ คุณผู้ชมเรื่องของผักปลอดสารพิษนั้นสามารถหาได้ง่ายๆเลยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นตัวอำเภอพานนั้นเป็นแหล่งเลี้ยงปลานะครับ เป็นแหล่งเลี้ยงปลาที่ใหญ่ที่สุดนะ ใหญ่ที่สุดเลย แล้วก็ที่สำคัญปลาที่เลี้ยงจากที่นี่ไม่เหม็นโคลนนะครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะปลานิลนี่มีเยอะมากๆเลย ปลานิลปลาทับทิมนะฮะ อ่ะกลับมาในตัวที่นะครับคุณผู้ชมภายในนั้นมีพื้นที่เหลือๆนะเขามีปลูกไว้บางส่วนแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังมีโรงเก็บของนะฮะไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมวันนี้วันที่เราไปนะครับเราไม่ได้เจอเจ้าของนะเสียดายจริงๆแล้วก็คนถือกุญแจไม่อยู่นะครับก็เลยถ่ายบริเวณด้านหน้ากับโซนของด้านนอกให้ดูก่อนนะครับถ้าสนใจรูปภาพภายในเราจะส่งให้ตามหลังนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจติดต่อมาได้นะครับแอดไลน์เดี๋ยวจะส่งรูปเพิ่มเติมเข้าไปให้นะครับคุณผู้ชม หลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสนใจติดต่อได้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ